Goodbye.
Goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเด็ดมะเขือพวงดีกว่าค่ะ ฝนตกแฉะหมดเลย เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะเนี่ย เม็ดแบบว่ากำลังน่ากินเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปให้หมดเลย นี่ โอ้ย นี่ นี่ด้วย โอ้ แข็งมาก แข็งมาก นี่นะที่ได้มาทั้งหมดเลยนะคะมะเขือพวงมันมีอยู่2ต้นนะคะ ประมาณนี้โอเคอยู่นะ เอาใบบัวบกไปด้วยนะ ใบตรงเนี้ยไม่ค่อยใหญ่มากนะ แล้วก็ก้านไม่ค่อยยาว ไม่เหมือนแบบปีก่อนๆนู้นที่รถแบบ บ้าบอคอแตกปลูกได้เยอะมากเลย ปีนี้ก็เลยแบบว่าโละโละทิ้งมากอะไรเงี้ย เอาไว้แค่นี้ก็พอ ถิ่นอันนี้นะคะ ต้นมันเล็กนะ แต่ว่ามันออกฝักแก่เฉยเลยนะ รถก็ ไม่ได้ทำอะไรกินนะเนาะ รถก็เลยจะ ตัดไปเลยดีกว่าค่ะ มันจะได้แบบว่า แตกกิ่งก้านใหม่เนาะ ไม่งั้นมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยไม่สวย ก็มาตัดยอดแมงลักเนี่ยไปให้หมดเลยนะคะ รถก็จะ มัน จะได้งามๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ตัดมันบ่อยๆเนาะ ยิ่งช่วงนี้แล้วนะคะ มันก็ ไม่ค่อยจะไอ้นี่แล้วนะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว สวยมาก แล้วกำลังอ่อนแบบดีมากเลยโดนฝน โอ้ยสุดยอด ตัดประมาณนี้นะคะ ดูสิ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากเลยทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวมีตรงนี้อีกนะ ยังตัดไม่เสร็จ ยอดมะระขี้นกนะ หาลูกมันไม่ค่อยเจอเลยค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยโอเคแล้ว ไม่เหมือนกับแบบ ทุกๆปีที่รถปลูกนะ มันจะ ได้แบบ มีแต่ลูกมะระขี้นกทั้งนั้น ปีนี้หาไม่เจอเลยทุกคนบอกตรง แล้วก็เลยจะตัดยอดมันซะ มันจะได้ติดลูก โอ้ยดูมันเลื้อยไปถึงฝั่งนู้นนู่น โอ้โห แล้วยอดสวยมากเลยอะ ใบก็งามงามมันงามแต่ใบนะเนี่ย นี่นะทุกคนรถตัดเสร็จหมดแล้วนะคะ ยอดมะระขี้นกทั้งหมดเลยนะ แบบบ้าใบมากเลยค่ะ หาลูกแทบไม่เจอนะ แต่ก็พอได้อยู่ประมาณ10ลูกได้มั้งคะ เมื่อกี้รถตัดดอกข่าไปแล้วนะ ตอนนี้จะมาเอา หัวข่าไปทำใส่พริกแกงด้วยค่ะ โอ้โห ทุกคนมันสวยมากเลยอะ โอ้ยเบลล่มเลย อุดมสมบูรณ์มากอ่ะ ดูข่าที่เราถอนมาสิต้นกำลังอ่อนเลยกำลังแบบแตกยอดอย่างดีเลยนะคะ แล้วเนี่ยดอกข่าได้มาประมาณนี้นะ และรถก็จะเอาไปทำพริกแกงค่ะ โอ้ยมันสุดยอดมากเลยอะสีเหลืองสวยค่ะกลิ่นหอมหอม อ้าวมาเดินเลาะต้นพริกมันก็พังหมดสิโอ้โห ตีซะดีไหมสองคนเลยนั่นนะฮะ ทั้งแมวทั้งคนเนี่ยฮะ เหยียบพังหมดแล้ว
Mejor.
แม่คออะไรเดี๋ยวจะโดนนะ ต้มยำพากันไปเล่นที่อื่น ทะลึ่ง พอแล้วลูกอย่ามาเดินตรงนี้ออกไป พริกแม่พังหมดแล้ว
Ese papá.
ฮะ Es igual.
Me da igual.
Da igual.
Me da igual, toma.
Toma, toma, eh.
Aya dawa balu bigudu.
จะหมดแล้วเอาต้มยำวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปผักเละหมดละ หน้าตีไหมเนี่ย ตัดพริกหวานยักษ์ไปด้วย นี่ด้วย โอ้ลูกนี้ถือว่าสมบูรณ์สวยด้วยโอ้ยต้มยำจะมากัดมือทำไมเนี่ยฮะ เอาไปด้วยสมบูรณ์ นะคะ
ตรงนี้
ไหนคะไหนคะ
ตรงนี้
ว้าวเด็ดสิลูกดึงเลยหนูดึงได้ไหมลูก ดึงแล้วแบบอย่าให้มันนี่นะ
หมุนก่อน
หมุนหมุนใช่ ได้ไหมอ้า เก่งจังไหนดูสิโอ้ยสวยมากลูก โอเค ลูกเบิ่มเลยอะ
อันนี้ด้วย
นี่ด้วย
Estoy cogiendo pimientos para el Farran.
ดูดิ เด็ดไปอีกนะเนี่ย
Mira que viene cualquier
เยอะมากเลย
Farranquinos los dos, ¿eh?
นี่
Que compramos un yogur no, <laughs> helado para los dos, ¿eh? En Bangkok.
นี่เห็นไหม
Y nos insultaron, ¿eh?
No me acordaba de eso.
ซี่เดี๋ยวจะล้มขึ้นมานะลูกนะ โอ
Si oye una patada en el culo, que ya verás tú.
้
León.
ซี สวยไหมสวยไหม เขาไปเที่ยวศรีลังกามานะ เขาก็ไปทำแทททู
La placa. Yo no veo más. No sé si hay más. O sea, grandes, quiero decir, ¿eh?
จะถึงบ้านไหม
Ahora, ahora sí.
โอเค Vamos ขายผัก ขายผัก
Uy,
¿Y qué más? Italianos.
Ei. Aí non están, ten.
Ay, pues no sé, ponme un par de kilos también. Ah, ese está malo. A ver, mira, va. ¡Uy!
มะตูมมะตูม
¿Qué pasó?
Una araña.
Había una araña, seguro. A ver, échame fuego, venga.
โอ้ยนี่ไง นี่
Uy, mira,
สวยสวยสวย
Me encontré un patito.
Sí.
แล้วเราก็ได้เต็มถุงเลยนะคะ ลูกมะตูมอ๋อเหมียวโอ้ยเหมียวเหมียว
Te quiere coger el patito, hazla así con el patito. Mira cómo le gusta el patito.
เต็มถุงเต็มถุง เนี่ยค่ะผลมะตูมนะมันก็มีเน่าบ้างค่ะ แต่ว่านิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราตอนเอาไปทำเราก็ไปตัดออกได้นะคะ ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ เพราะว่า3 ทุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนขอบคุณมากสวัสดี